สวัสดีครับเพื่อนๆ ทางกองทัพเรือเนี่ยเขาก็แจ้งว่ากัมพูชาที่สร้างเขื่อนกันคลื่นเนี่ยนะ บอกว่าแจ้งกระทรวงต่างประเทศแล้ว แล้วทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาก็ได้ทำหนังสือชี้แจงเพื่อให้หยุดก่อสร้างไปตั้งแต่ปี 2541 แล้วนะ โดยที่โฆษกกองทัพเรือเขาก็ชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าทางกัมพูชาน่ะมีการสร้างเขื่อนกันคลื่น ซึ่งอาจจะส่งผลให้มีการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับอาณาเขตทางทะเลของไทย พูดง่ายๆ ก็คือทำเป็นเหมือนว่าสร้างอะไรทับที่นะ แล้วก็หลอยเอาที่ดินของคนอื่นไปเลย ซึ่งโครงการเขื่อนกันคลื่นของทางกัมพูชาเนี่ยได้มีการเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2540 ถึงปี 2541 ประมาณ 1 ปีครับ ก็คืออยู่ๆ สร้างขึ้นมาเฉยเลยนะ โดยไม่ปรึกษาเจ้าของพื้นที่ที่ใกล้เคียง ทีนี้หน่วยงานกองทัพเรือของไทยเนี่ยในพื้นที่เขาก็ได้มีการตรวจพบแล้วก็รายงานขึ้นมา ทางกองทัพเรือเขาก็เลยส่งหน่วยเทคนิคก็คือกรมอุทกศาสตร์เนี่ยกองทัพเรือให้ไปตรวจสอบ ก็พบว่ามีการสร้างเขื่อนกันคลื่นจริง แต่ถ้าจะไปบอกให้ทางผู้ที่รับผิดชอบการสร้างเขาเลิกสร้างเนี่ยเขาก็ไม่หยุดอยู่แล้วกัมพูชาน่ะ ก็เลยต้องแจ้งให้ทางกระทรวงการต่างประเทศทราบ ทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาก็เลยได้ยื่นจดหมายประท้วงฝ่ายกัมพูชานะ บอกว่าให้รื้อถอนเขื่อนกันคลื่นดังกล่าวออกไป แต่มันก็ไม่ได้ง่ายต้องส่งหนังสือไป 3 ฉบับ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2541 วันที่ 30 พฤศจิกายน แล้วก็วันที่ 16 สิงหาคม 2564 ก็คือส่งไป 2 ปีนะ 2541 กับปี 2564 ทีนี้ก็น่าสงสัยว่าทำไมต้องส่งไปติดต่อกันขนาดนี้ เขายังไม่เลิกสร้างเหรอ แล้วฉบับแรกกับฉบับล่าสุดเนี่ยก็กินเวลาไป 20 ปีอะ แต่ในตอนนั้นข้อมูลที่ทางกองทัพเรือได้รับรู้มาก็คือ ทางกัมพูชาเขาก็ได้หยุดการก่อสร้าง แล้วก็ไม่มีการสร้างเพิ่มแต่อย่างใด โฆษกกองทัพเรือเนี่ยก็ยังกล่าวอีกว่ากองทัพเรือยังคงดำรงภารกิจในการรักษาสิทธิอำนาจอธิปไตย แล้วก็ผลประโยชน์ของชาติอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการจัดเรืออากาศยานลาดตระเวนแล้วก็เฝ้าตรวจนะ แล้วก็แสดงกำลังเหนือพื้นที่ทางทะเลที่อ้างสิทธิ์ ประมาณว่าเบ่งกล้ามโชว์ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างอีกนี่โดนนะ อันนี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนของทางกองทัพเรือนะ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของชาติ แล้วก็ความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ แต่ความสัมพันธ์อันดีที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือเราต้องแสดงพลังอำนาจให้เขาเห็นว่าอย่าทะลึ่งนะ ก็ประมาณนี้กองทัพเรือไทยนี่สุดยอดแล้ว ทีนี้มาดูทางฝั่งความเห็น เขาก็บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลอื่นเนี่ยกัมพูชาไม่กล้านะ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อไทยเขมรขอ คนต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องการให้เสียดินแดนอยู่แล้ว เพราะครั้งที่แล้วก็เสียดินแดนมาจากรัฐบาลเพื่อไทยนี้แหละ คนต่อมานี่ก็โหดนิดนึงเขาบอกว่าถ้ามันตุกติกก็จัดหนักไปเลย จากเขื่อนเข้าไปจนถึงพนมเปญเลย เราฐานะประชาชนเราอนุญาต มีความเห็นตอบกลับเขาบอกว่า ถ้าเราบุกแบบเต็มอัตราศึกจริงๆนะ ช้าสุดๆเลยเนี่ย ก็เต็มที่ไม่เกิน 48 ชั่วโมงก็ 2 วันนะครับ เราจะสามารถยึดได้ทั้งประเทศแบบเบ็ดเสร็จ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามีกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ว่าถ้าเกิดทั่วโลกแกล้งหลับหูหลับตาสัก 36 ชั่วโมงก็น่าจะพอแล้ว คนต่อมาบอกว่าน่าสงสัยที่ไทยเสียดินแดนเนี่ยเป็นช่วงที่เพื่อไทยมาทุกที ชักจะสงสัยแล้ว เสียเขาพระวิหาร เกาะกง เพื่อไทยทำอะไรทำไมรัฐบาลชุดที่แล้วไม่เห็นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้เลย ถ้าแค่ทำหนังสือประท้วงอย่างเดียวเชื่อเถอะไม่ได้เรื่องหรอกเขมรจะสร้างต่อแน่ ทางรัฐบาลน่ะควรที่จะหนุนทหารให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง รัฐบาลเนี่ยเพื่อไทยหรือเพื่อเขมรกันแน่ ความเห็นคนต่อมานี่เขาบอกว่า ณ ปัจจุบันนะสันเขื่อนรุกล้ำอาณาเขตไทยตั้งแต่ปี 2540 ไทยทำหนังสือประท้วงถึง 3 ฉบับ แต่ก็ยังเพิกเฉยไม่ยอมรื้อออกให้พ้นเขตแดนไทยก็คือยังเอาไว้ที่นั้นแหละ การเมินเฉยแบบนี้มันแสดงถึงการจงใจที่จะครอบครองอาณาเขตน่านน้ำไทย ดังนั้นเรามีหน้าที่โดยชอบธรรมที่จะต้องทำการรื้อถอนทำลายสันเขื่อนทิ้งเสีย และก็ต้องรีบดำเนินการโดยเร็ว เพราะหากว่ามีกรณีที่จะต้องขึ้นศาลโลกเนี่ยไทยต้องแพ้อีกเช่นกันเหมือนเขาพระวิหาร ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากต้องระเบิดทิ้งทำลายโดยไม่ชักช้า เพราะถ้าหากว่าเขมรไม่ยินยอมเนี่ยอย่างไรก็สงครามอยู่ดี อย่าปล่อยให้เขมรฮึกเหิมจนจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ แล้วไทยก็ได้แค่ประท้วง แต่เขมรได้ดินแดนไทย แบบนี้มันคุ้มเหรอ ครับก็ประมาณว่าเจตนามันชัดอยู่แล้วการที่ไม่สร้างต่อแต่ก็ไม่ยอมรื้อออก อย่างนี้จะมาสร้างต่อเมื่อไหร่ก็ได้ รอมีโอกาสนะถ้าหากคนเขามีเจตนาดีจริงไม่มาสร้างล้ำตั้งแต่แรกแล้ว แล้วถ้าเกิดโดนเตือนเนี่ย ถ้าเผลอจริงๆอ่ะก็ต้องรีบรื้อออก ไม่ใช่ว่าปล่อยเอาไว้แบบนี้ ความเห็นต่อมานี่เขาบอกว่าทำไมไทยต้องยอมให้เขมรลุกล้ำเขตแดนอยู่ตลอดเวลาเลย เป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้นสักที ในเมื่อไทยมีศักยภาพทางทหารที่เหนือกว่ามากทำไมไม่ทำให้เขมรเกรงกลัวศักยภาพทางทหารไทยของเราบ้าง แล้วก็มีบอกว่ารัฐบาลยุคหลังๆเนี่ยมีแต่นักการเมืองที่ไม่กล้าทำอะไรกับเพื่อนบ้านที่รุกล้ำพื้นที่ แล้วก็เคลมสิ่งของต่างๆของไทย เพราะอะไรเลือดรักชาติไม่มีหรือว่ามีแต่ผลประโยชน์หลังบ้าน อีกคนก็บอกว่าใครว่าคนไทยให้ความสนใจน้อย ประชาชนร้อนใจจะตายเรื่องเนี้ยแต่นายกทำอะไรอยู่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่สนผลประโยชน์ของประเทศเลยหรือ ก็ทางผู้มีอำนาจเขามาบอกประมาณว่าดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะเพราะว่าดูคนไทยก็ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ความเห็นคนต่อมานี่เขาบอกว่า ถ้าหากไม่ทำหนังสือเนี่ยรัฐบาลก็กลัวจะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ความเห็นคนต่อมานี่เขาบอกว่าที่สร้างสันเขื่อนอะไรนี่ขึ้นมา คนที่สร้างไม่ใช่กัมพูชา แต่ว่าเป็นจีนนะที่สร้างนะ แล้วก็ให้ชาวกัมพูชาออกหน้าแทน จีนคิดที่จะยึดแผ่นดินไทยในทะเล เราประชาชนต้องออกมาแสดงพลังปกป้องดินแดนไทยของเรา คนต่อมานี่เขาบอกอย่าไปยอมเสียดินแดนให้เขมร เอาอะไรมาอ้างไม่เอามา ดันมาเอาสนธิสัญญาตั้งแต่ปีมะโว้มาอ้าง จะเคลมทุกอย่างจริงๆ ชาตินี้เนี่ย อีกหลายๆ คนเขาก็มาบอกว่าสื่ออื่นๆ นี่ก็เงียบกริบจริงๆ มันน่าโมโห ปล่อยให้มันสร้างได้อย่างไร ถามรัฐบาลเขมรสิว่าจะรื้อดีๆ หรือว่าจะให้ช่วยรื้อ ทั้งผู้ว่านายอำเภอ กรมเจ้าท่า ตำรวจ ทหารเรือ ทหารบก หายหมดเลย สื่อเงียบรับตังค์ ถ้ายื่นประท้วงไปแล้วรัฐบาลชุดนี้ยังเงียบ สุดท้ายคนที่เดือดร้อนแล้วออกมาปกป้องทรัพยากรในประเทศก็คือประชาชนอยู่ดี ไม่ได้เรียนรู้หรือรู้สึกเข็ดจากเรื่องเขาพระวิหารเลย ถ้าสุดท้ายแล้วมันต้องเป็นประชาชนที่ต้องมานั่งปกป้องทุกอย่างก็เปลี่ยนรัฐบาลเถอะ คนต่อมาเขาก็บอกว่าพอคนไทยทะเลาะกันเองเมื่อไหร่เนี่ย กัมพูชาจะมีปัญหาเรื่องขอบเขตประเทศทุกครั้ง ดูแลประเทศ ดูแลความเป็นอยู่คนในประเทศด้วยความจริงใจเถอะ อย่าทะเลาะบ้าอำนาจกันเลย ถ้าหากว่าสร้างล้ำขึ้นมาเนี่ยก็ทำลายทิ้ง ไทยเอาแต่มองเขาเป็นเพื่อนบ้าน แต่เขามองเราเป็นศัตรู ในหนังสือเรียนเขาเราก็เป็นตัวร้ายในหนังสือ คนต่อมาก็บอกหวังว่ารัฐบาลไทยไม่ควรนิ่งเฉยนะครับ ปัจจุบันนี้คนไทยเสพสื่อมากขึ้น และประชาชนก็ไม่ได้โง่นะ ควรรักษาผลประโยชน์ของประเทศขึ้น ไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัว ความเห็นคนต่อมาเขาก็บอกว่าถ้าไม่สร้างต่อเนี่ยของเก่าก็ต้องรื้อออกไป เขื่อนกันคลื่นอะไรสร้างแบบนั้น ดูยังไงมันก็เป็นสะพานปลานะ เข้าใจไหม ลองไปดูของจริงสิ หลายๆ คนเขาก็ประชดนะว่า ถ้าถึงขั้นนี้แล้วทำไมไม่เชิญฮุนเซนมาบริหารประเทศไทยไปเลยล่ะ ก็โดยรวมแล้วเป็นความร้อนใจของคนไทยนะครับ ที่จะต้องกลัวที่จะสูญเสียดินแดนอีกครั้งจากการที่มาปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้ และถ้าต้องเสียจริงๆ เนี่ยมันเป็นการเสียที่แบบไม่น่าจะเป็นไปได้เลยอะกับการที่ปล่อยให้เขามาทิ้งร้างไว้แบบเนี้ย ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ